จิ๊กซอว์สุดท้าย ก้าวไกล เปิดตัวหมอเลอศักดิ์ชิงเก้าอี้นายกอบจ.ภูเก็ต ก้าวไกล เปิดตัวหมอเลอศักดิ์ ลีนะนิธิกุล ว่าที่ผู้สมัครชิงนายกอบจ.จังหวัดภูเก็ต ชูนโยบายสาธารณะ ขนส่งมวลชน พิธาชวนคนภูเก็ตกลับบ้าน เลือกนายกอบจ.จากก้าวไกลช่วงต้นปี หกแปด ต่อจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้าย ผนึกกำลังท้องถิ่น นิติบัญญัติทำงานอย่างไร้รอยต่อ ที่สวนศรีภูวนาถ อำเภอเมือง จังหวัดภูเก็ต พรรคก้าวไกลจัดเวทีจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่จะเปลี่ยนชีวิตคนภูเก็ต เพื่อเปิดตัวนายแพทย์เลอศักดิ์ ลีนะนิธิกูล รองผู้อำนวยการกลุ่มภารกิจด้านบริการ ทุติยภูมิ และตติยภูมิ โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต เป็นว่าที่ผู้สมัครรับเลือกตั้ง นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต อบจ.ภูเก็ต ในนามของพรรคก้าวไกล โดยมีนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ สสบัญชีรายชื่อ ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกล พร้อมด้วย สสของพรรคก้าวไกล ทั้งจังหวัดภูเก็ต ได้แก่ นายสมชาติ สสเขตหนึ่ง นายเฉลิมพงศ์ สสเขตสอง และนายทิติกัน สสเขตสาม ร่วมเวทีด้วย นายแพทย์เลอศักดิ์ ได้ขึ้นเวทีแนะนำตัว โดยกล่าวว่า ตนเป็นคนภูเก็ตโดยกำเนิด เกิดและเรียนที่ภูเก็ต ก่อนจะไปศึกษาต่อด้านการแพทย์ที่กรุงเทพ ไปใช้ทุนในภาคอีสาน ไปเรียนต่อเฉพาะทาง ด้านโรคทางสมอง และกลับมาทำงานที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต ซึ่งเป็นโรงพยาบาลของรัฐ นายแพทย์เลอศักดิ์กล่าวว่า ระหว่างนั้น ตนได้ซึมซับบรรยากาศการทำงานในโรงพยาบาล ได้เห็นความจริง อันน่าเศร้าว่า โรงพยาบาลเป็นเพียงปลายทางที่สะท้อนปัญหาการบริหารจัดการบ้านเมืองที่ไร้ประสิทธิภาพ ได้เห็นภาพคุณแม่ กอดร่างไร้วิญญาณของลูกที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ ได้เห็นภรรยามาเยี่ยมสามีที่อาการโคม่า ซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่ของอุบัติเหตุมาจากการขับขี่จักรยานยนต์ ถ้าภูเก็ตมีระบบการขนส่งมวลชนที่ดี มีประสิทธิภาพ และเหมาะสมกับวิถีชีวิตของชาวภูเก็ต เหตุนี้ก็จะไม่เกิดขึ้น นายแพทย์เลอศักดิ์กล่าวอีกว่า นอกจากนี้ตนยังได้เห็นผู้ป่วยมารอรับการรักษาที่หน้าห้องฉุกเฉินในยามวิกาล ถึงแม้อาการจะไม่ได้หนักจนถึงขั้นต้องเข้าห้องฉุกเฉิน แต่ที่ต้องมาโรงพยาบาล เพราะเราไม่มีระบบสาธารณสุข ปฐมภูมิที่พอดี ตนจึงมีนโยบายที่ขยายศักยภาพของโรงพยาบาล ส่งเสริมสุขภาพตำบล ให้เป็นที่พึ่งของชุมชนได้ เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเพิ่มศักยภาพในการคัดกรองโรคให้หลากหลายมากขึ้น เช่น การคัดกรองโรคมะเร็ง การมีศูนย์ฟื้นฟูกายภาพบำบัดประจำชุมชน การมีศูนย์ดูแลผู้ป่วยติดเตียง ที่ทำให้ผู้ป่วยติดเตียงไม่ต้องเดินทางมาโรงพยาบาลใหญ่ นายแพทย์เลอศักดิ์กล่าวด้วยว่า นอกจากนโยบายด้านขนส่งมวลชน และสาธารณสุขแล้ว ตนและทีมงานยังเตรียมนโยบายไว้อีกหลายด้าน ที่จะได้นำเสนอในโอกาสต่อไป โดยจะเปิดพื้นที่ให้ผู้สนับสนุนทุกคนเข้ามาร่วมตรวจสอบ และเสนอนโยบายเพิ่มเติมด้วย พร้อมย้ำว่าการพัฒนาภูเก็ตให้เป็นเมืองเศรษฐกิจ และการท่องเที่ยวเป็นสิ่งที่ต้องทำอยู่แล้ว และต้องไม่ละเลยการทิ้งคนที่อาศัยอยู่บนแผ่นดินภูเก็ตด้วย โดยตนและทีมงานขออาสาเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายของพรรคก้าวไกลที่จะเชื่อมการบริหารท้องถิ่นภูเก็ตขึ้นไปสู่นิติบัญญัติระดับประเทศ เพราะเรามีสสในพื้นที่อยู่สามคน เราต้องใช้สสให้เป็นประโยชน์ เชื่อมโยงครบวงจร เพื่อให้สายลมแห่งการเปลี่ยนแปลงหวนมาถึงภูเก็ต และทำให้ภูเก็ตดีขึ้นกว่าเดิม โอ้โห เรียกได้ว่าวิสัยทัศน์ล้ำเลิศจริงๆนะคะ ก็ต้องเรียกได้ว่าตรงนี้สามารถแบบว่ากินใจคนภูเก็ตได้เลยนะคะ คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงคะ คอมเมนต์กันได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ